สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13กันยายน2568เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนพัฒนานะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้องพักยก24ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13กันยายน2568นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบให้ลุ้นกัน1คู่นะครับแล้วก็มีการป้องกันแชมป์กันอีก1คู่ด้วยครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายแดงคือคม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชัยนาทเทิงเพชรสีทองยิมพิกัด103ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงนะครับคมมา 103.4 ลด .4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชัยนาทมา 103.2 ลด .2 ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับ ฝ่ายแดงคมนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับสาดแข้งต่อยหมัดปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1เสมอ1แล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่4การชัย TN Diamond Home ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับชก102ปอนด์เมื่อวันที่2สิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชัยนาทเป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เทิงเพชรสีทองที่จังหวัดชัยนาทนะครับโดยมีคุณวีรชนเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้รวดทั้ง3ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนยอดเพชรโทบูมเด็กเสียนที่เวทีราชดำเนินชก101ปอนด์เมื่อวันที่13สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ เรทหลังชั่งนะครับเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงคม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับคม PK แสนชัยมวยไทยยิมเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมดูฟอร์มสวยกว่านะครับและเวทปะทะก็ดูได้เปรียบเวทดูใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่7นะครับรอบรองชนะเลิศนะครับคู่นี้คนชนะจะเดินหน้าเข้าไปชิงชนะเลิศกับทางด้านเผด็จศึกต่อแย้มสวนนะครับที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรป่าศักแล้วก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคนแพ้ในคู่นี้ก็จะไปชิงอันดับ3กับทางด้านเพชรป่าศักสอสละชีพนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรเอกสิงห์คลองหลวงส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้านณรงค์พันธ์พินิจพิกัด115ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรเอกมา 115.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้านณรงค์มา115ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับ ฝ่ายแดงเพชรเอกเป็นนักชกจากจังหวัดปทุมธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่นุ้ย4มุมเมืองนะครับมีเสี่ยนุ้ย4มุมเมืองนะครับชำนาญพิบูลสุขนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งบูดูดันนะครับและฟอร์มสดเลยนะครับ4ไฟหลังสุดนี้ชนะมารวดเลยนะครับล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงเพชรเอกก็ชนะคะแนนเผด็จศึกต่อแย้มสวนที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก115ปอนด์เมื่อวันที่12กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก้านณรงค์เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟูเฟื่องนะครับมีคุณโยธินพลาวุฒินะครับเป็นคนดูแลนะครับนี่ก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับแชมป์มวยรอบมาบินครั้งที่12ครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวปั้มตีแข็งแกร่งขวางแทงยัดไส้แรงนะครับศอกสวนอันตรายบูดุดัน3ฟอร์มสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่2นะครับเดชอนันต์วอเวียงสะที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก115ปอนด์เมื่อวันที่9สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดมาไม้แรกนะครับหลังจากชั่งเสร็จใหม่ๆเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินก้านณรงค์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้านณรงค์พันพินิจฟอร์มอาจจะดูเสียเปรียบดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ผมดูว่าบรรยากาศหน้าเสือนะครับดูดีกว่าดูได้เปรียบนะครับเพราะว่ามีทีมงานสายใต้นะครับโดยเฉพาะชูทางด่วนมากำกับและค้ำหน้าเสือที่มุมผมดูว่าบรรยากาศดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับคู่ขี้สูสีน่าจะดูดีกว่าครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้านณรงค์พันพินิจนะครับเลทหลังช่างนี่เป็นต่อในราคา 11-8 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินก้านณรงค์พันพินิจครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยบวกกับชิงแชมป์ว่างประเทศไทย112 ปอนด์อีก1เส้นด้วยนะครับเท่ากับว่าคู่นี้คนชนะก็จะคว้าเข็มขัด2เส้นเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเจ้าของแชมป์112 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยทางด้านฝ่ายแดงก็คือเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับพลอยลุงเพชรเงาะบางกะปิพิกัด112 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเดชพิชัยมา 112.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินพลอยลุงเพชรมา 113.4 ลด 1.4 นะครับก็ถือว่าน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับ ฝ่ายแดงเดชพิชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับปัจจุบันก็รับราชการทหารเรืออยู่นะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่นาวีอันดามันครับมีพลเรือโทสุวัฒน์ดอนสกุลเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนน EQ สั่งสอสละชีพที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่12 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์ว่าง112 ปอนด์ทีมมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับชนะ EQ สั่งแล้วก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จไฟนี้น่าจะเป็นการป้องกันแชมป์ไฟแรกของทางด้านฝ่ายแดงเดชพิชัยเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินพลอยลุงเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดยโสธรปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตาเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีเสียงเงาะบางกะปิกรธนพลวิไลเลิศให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งแรงนะครับวงในไล่แขนขวางแทงศอกสวนอันตรายหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนแก่นอุบลพอหลักบุญที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์เมื่อวันที่7สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีเลยนะครับเรทนะครับก็เปิดมาคู่คี่สูสีเลยนะครับเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดเสมอฝ่ายแดงเดชพิชัยเจ้าของแชมป์นะครับก็ถือว่าเรทคู่คี่สูสีเลยนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพิชัยนาวีอันดามันฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมดูว่าทางด้านเดชพิชัยนี่จะเป็นมวยบู๊เปิดเกมขยันออกอาวุธมากกว่านะครับหัวจิตหัวใจก็ดูดีกว่าด้วยนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพิชัยนาวีอันดามันเลดเสมอเดชพิชัยนาวีอันดามันครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายน้ำคือยอดปัตภีสิงห์จตุรัสส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดขุนทัพ JNP พัทลุงพิกัด112 ปอนด์เมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงยอดปัตภีมา 112.3 ลด 0.3 ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพมา112 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงยอดปัตภีเป็นนักชกจากจังหวัดนราธิวาสนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยนะครับมีทางด้านสารวัตรแกะพันตำรวจโทธีรวัฒน์ชูกรเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางแรงนะครับวงในปั๊มตีแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับ3ฟอร์มสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก112 ปอนด์เมื่อวันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดขุนทัพเป็นในโชคจากจังหวัดพัทลุงปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พยัคฆ์เมืองลงที่จังหวัดพัทลุงนะครับมีเซโดงพัทลุงนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องเปิดเกมสัตว์แข้งต่อยหมัดขวางหน้าปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับ3ฟอร์มสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สรุปแพ้1ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์ที่เวทีราชดำเนินชก112 ปอนด์เมื่อวันที่6สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มสุดของทั้งคู่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ เลทนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสเป็นต่ออยู่ในราคา 11-8 นะครับคุณนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสผมดูกระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่า2ไฟล่าสุดโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่าครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนะครับเลทหลังชั่งเป็นต่อ 11-8 ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1เลยเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงคม PK แสนชัยมวยไทยยิมคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับผมดูฟอร์มสวยกว่านะครับเวทพิกัดเวทปะทะก็ดูใหญ่กว่าด้วยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงคม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับคู่ที่2เลยเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันธ์พินิจคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับกล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับฟอร์มอาจจะดูเสียเปรียบนะครับแต่ผมดูบรรยากาศหน้าเสือนะครับดูดีกว่าครับมีทีมงานสายใต้โดยเฉพาะทูทางด่วนนะครับมาคำหน้าเสือที่มุมบรรยากาศดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินกล้านรงค์พันธ์พินิจครับ คู่ที่3คู่เอกนำรายการเลดเปิดเสมอฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์เดชพิชัยนาวีอันดามันคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเดชพิชัยนาวีอันดามันฟอร์มนี้ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงนี้เป็นมวยเปิดเกมผมดูว่าขยันออกอาวุธมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเดชพิชัยนาวีอันดามันครับคู่ที่4หลังคู่เอกเลดเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงยอดปัตตภีสิงห์จัตุรัสนะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดปัตตภีสิงห์จัตุรัสนะครับผมดู2ฝ่ายล่าสุดโชว์ไว้สวยกว่านะครับสภาพร่างกายดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดปัตตภีสิงห์จัตุรัสครับและสำหรับมวยรักมวยชอบของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับคม PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับและท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้มาเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้มาเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ